สวัสดีครับ พวกเรา บี เอ็น พัท Cardio Thailand นะครับ เราจะมารีวิว Power CLASS D สี่ Channel นะครับ เป็น Power Digital นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น SW สองร้อยจุด สี่ ดี นะครับ ห้าพัน วัตต์นะครับ Full Range สี่ Channel นะครับ แบรนด์ SOUNDWave Sound of Quality นะครับ ด้านนี้จะเป็นฝั่งขั้วไฟขาเข้านะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นฝั่งจูนเสียง Power รุ่นนี้นะครับมาด้วยดีไซน์นะครับ Body ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เป็นครีบระบายความร้อนทีๆนะครับ เพื่อช่วยในการระบายความร้อนนะครับ ตอนนี้เราผ่านการทดสอบนะครับ ขับกลางแปดดอกแหลมแปดดอกนะครับ ได้ทุกสเปคนะครับ แล้วก็มาในขนาดที่กระทัดรัดมากเลยนะครับ เล็กกว่าสว่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นวงจรด้านในนะครับ อัดแน่นมาด้วยอะไรอิเล็กทรอนิกส์อัดมาเต็มๆนะครับ ทุกรายละเอียด คาปาก็ให้มาล้นๆเลยนะครับ มาด้วยคาปานะครับ หนึ่งพัน ไมโครฟารัดนะครับ ตัวเล็ก ห้าสิบโวลต์ แล้วก็จะเป็นคาปาตัวใหญ่ แล้วก็คาปาตัวเล็กด้านนี้อีกสองตัวนะครับ สองพันสองร้อย ไมโครฟารัด ยี่สิบห้า โวลต์ ตัวนี้จะเป็นชิปนะครับในการประมวลผล แล้วก็ ไอ ซี ภาคขยายนะครับ มาห้าตัว ตัวนี้จะเป็นขดลวดนะครับ ขนาดของ power รุ่นนี้นะครับ กว้าง สิบสอง เซนนะครับ ยาว สิบเจ็ด เซนนะครับ หนา สี่ เซนนะครับผม ตัวเล็กมากครับ เท่าฝ่ามือนะครับ แต่ว่าแรงนะครับ ตัวนี้อาจลองทดสอบประมาณ สิบ นาทีนะครับ ขับแปดดอก ไม่ร้อนเลยครับ แค่อุ่นๆ ออกวงจรดีมากเลย แล้วก็ให้เสียงออกมาได้มีพลังนะครับ มีมิติที่ดี แล้วก็เสียงดีมากครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันเลยนะครับ เราจะทำการทดสอบนะครับ ใช้เสียงกลางทั้งหมด แปด ดอกนะครับ แหลม แปด ดอกนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ทั้งหมด แปด ดอก แล้วก็ทดสอบ สาม แนวเพลงนะครับ จะมีลูกทุ่งสตริง แล้วก็สากลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันเลยครับ ในการทดสอบของเรานะครับ เราไม่ได้ผ่านปีนะครับ ต่อตรงระหว่างเครื่องเล่นแล้วก็ power เลยนะครับ จะได้แนวเสียงจริงๆของ power นะครับ ออกมาได้เต็มที่
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามทกตามดงองค์หลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกบ่โลกแค่เป็น forever no no Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดที่ตรงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือก็มงเทงโมเทงมงเด่นโดดีดงและดีโดที่ตรงแล้วมันเต้นบ่ตรงละลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือก็มงมงมงรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำมีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เช่าแต่ถือใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานโตขึ้น windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถือใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกบ่โลกแค่เป็น forever no no Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงที่โดที่ดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือก็มงเทงโมเทงมงเด่นโดดีดงและที่โดที่ดงแล้วมันเต้นบ่ตรงมาลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือก็มงเทงโมเทงมงเทงโมเทง หัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง
ครับผม ทางร้านของเราก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะสั่งซื้อ power รุ่นนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทาง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ เดี๋ยวทางร้านของเราจะฝากลิงก์สินค้าไว้ได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ